ครับสวัสดีครับอยู่กับเราทีมงานร้านอ๊อดเจริญยนต์นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพาชม การทำช่วงล่างนะครับผม คันนี้เป็นรถ Isuzu D-Max สีเทาแลมโบนะครับรุ่น Spark เครื่อง หนึ่งจุดเก้า คันนี้ก็ให้ทางร้านแต่งโดยการ มีโหลดหน้านะครับทางร้านเลือกโหลดหน้าแบบ ใส่ strut นะครับปรับเกลียวนะครับตัวนี้เราโหลดลงมาประมาณสองนิ้วนะครับเพื่อนๆอ่า ตอนนี้ช่างกำลังทำการ ประกอบโช้คนะครับผม นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันรอบๆเลยนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวให้ ช่างของเราทำการประกอบก่อน นะครับคันนี้ล้อหน้านะครับเป็นแม็กสิบแปดโหลดหน้าสองนิ้วนะครับยางหน้าเป็นยางสอง สาม ห้า ห้า สิบ สิบแปดส่วนชุดด้านหลังนะฮะจะเป็นชุดช่วงล่างเพลาลอยนะครับก็จะมีเบรกมือระบบ เอ บี เอส ใช้งานได้ปกตินะครับตัวเพลาเราเลือกใช้เป็นแบรนด์ยี่ห้อโปรนะครับผมตัวนี้เป็นโปรรุ่นพรีเมียมลูกปืนใหญ่สี่ลูกนะครับส่วนตัวล้อนะครับเราเลือกใช้เป็นล้อแม็กยี่ห้อเลนโซนะครับรุ่น Giant ตัวเป็นรุ่นย่อย เอ็กซ์ แอล สาม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กสำหรับเพลาลอยโดยตรงนะครับเป็นแม็กบรรทุก แบรนด์เลนโซรัดกับยางยี่ห้อมิชลินรุ่น เอ็กซ์ ซี ดี นะครับเป็น เอ็กซ์ ซี ดี ทู เบอร์ยางเป็นเบอร์ สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า อาร์ สิบห้า นะครับผมตัวหัวดุมนะครับเราพ่นสีเป็นสีแดงให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเราเล่นสีให้แขนเพลาข้างยาวสามสิบเอ็ดนิ้วเพื่อนๆ ส่วนตัวแหนบนะครับเราทำการ ใส่แหนบเป็นแหนบสิบหกมิลข้างละหกแผ่นสองข้างสิบสองแผ่นแล้วก็แหนบกอดข้างละหนึ่งแผ่นสองข้างอีกสองแผ่นรวมแล้วแหนบเสริมจะมีทั้งหมดเจ็ดแผ่นตรงเตงเป็นแบบบูทเหล็กอาจจะระบีได้นะครับเพื่อนๆ อ่าตัวนี้ใช้ตรงเตงยาวห้านิ้วนะครับตัวสกรีนแหนบเราพ่นเป็นสีแดงให้แล้วก็ชุดเต้าแหนบด้านล่างที่ ยึดโยงกับ หูโช้คไขว้นะครับเราพ่นเป็นสีแดงให้ทั้งหมดเลยตัวโช้คนะครับเราเลือกใช้เป็นโช้คหลักเนี่ยเป็นแบรนด์มิยาโมโต้แกนสิบหกมิลนะครับส่วนโช้คไขว้เราใช้เป็นของคิสโมนะครับผม อ่าแกนสิบหกมิลเช่นเดียวกันนะครับผม ในส่วนของ ตัวแหนบด้านหน้านะครับตัวนี้ความพิเศษเรามีการเจาะย้ายหูแหนบนะครับ หูแหนบด้านหน้าอันนี้เป็นหูเดิมนะเพื่อนๆนี่ครับเราทำการย้ายขึ้นมาอีกนะครับหรือเจาะขึ้นมาขยับอีกสามเซน นะครับในนี้เป็นสูตรของทางร้านเราเองนะครับ ก็ เอาไว้ให้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนไม่ติดท้องไร่ท้องนากันนะครับผมหรือว่าไม่ติดคอสะพานกัน นะครับเป็นสูตรของทางร้านเราเอง นะครับ ก็คันนี้อยู่ในขั้นตอนการประกอบนะครับการเตรียมงานนะครับ ส่วนในเรื่องของ คอนเซปต์งานก็ ไม่ไม่เตี้ยไม่สูงกลางๆนะครับพอดีวิ่งถ้าเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตารถคันนี้จะออกมาเหมือนคันนี้นะเพื่อนๆ ต่างกันแค่ลายล้ออย่างอื่นเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นรูปทรงแหนบช่วงล่างโช้คไขว้ยี่ห้อเพลาเหมือนกันทุกอย่าง นะครับคันนี้ นี่ครับทรงรถที่จะเสร็จแล้วแต่คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน สีเทาแลมโบหน้าตาทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆ แล้วก็มีดามกระบะด้วยนะครับสาเหตุที่ไม่เห็นกระบะเนี่ยเราถอดไปดามนะครับ นี่เลย ชุดคอกก็จะเป็นคอกแป๊บประปาเกียร์น้ำเงินแท้ผสมลวดลายสแตนเลสหัวคอกเนี่ยจะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยเพื่อนๆนี่ฮะเราแต่งให้เยอะมากเลยสแตนเลสไม่ต้องห่วงครับ ตัวนี้รับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีรถแบบนี้แล้วอยากนำเข้ามาแต่งทั้งล้อหน้าล้อหลังเพลาลอยโหลดหน้าคอกซิ่งดามกระบะนะครับผมก็ค่าใช้จ่ายนะครับประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ก็มีทอนเราทอนเป็นน้ำมันให้เต็มถังเลยครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่นำรถเข้ามานะโปรโมชั่นพิเศษสำหรับร้านเรานะครับผม ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ อยากจะจัดแบบนี้แต่ว่าต้องการราคาที่มัน safe ลงหรือว่า soft กว่านี้นะครับผมก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่าโทรเข้ามาคุยได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า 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 ส่วนการ add ไลน์นะจะ add มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด หก แปด แปด หนึ่ง นะครับเพื่อนๆก็สโลแกนร้านเรานะครับทำครบจบที่ร้านอ๊อดนะครับชุดช่วงล่างเพลาลอยคอกซิ่งดำกระบะรวมถึงหนังสือรับรองวิศวกรสามารถออกได้จากที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ฝากผลงานกันด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ